สวัสดีนะคะเพื่อนพี่สิริพาเพื่อนเข้าครัว วันนี้จะพาเพื่อนมาทำไก่อบวุ้นเส้นนะคะไม่มีกุ้งนะมีไก่ นะก็เป็นเมนูที่พี่สิริประยุกต์เอานะ เพราะว่า ไม่มีกุ้งนะแต่อยากกินวุ้นเส้นก็เลยต้องทำ ไก่อบวุ้นเส้นนะก็มีวุ้นเส้น มีไก่เนื้อสะโพกนะพี่สิริก็หั่นแล้วนะจ๊ะ ต้นหอมผักชี ก็มีเห็ดหอมนะ แล้วก็ หอมหัวใหญ่ กะหล่ำปีนะคะ แล้วก็มีสามเกลอพริกไทยกระเทียมรากผักชีเม็ดผักชีนะ เสร็จแล้วเราก็จะมี น้ำปรุงรสนะน้ำปรุงรสก็จะมี ซีอิ๊วขาวซอสซอสฝาเขียวน้ำมันหอย ผงปรุงรสดีนะแล้วก็เติมสีสันด้วยซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานนะ เกลือน้ำตาล นะนี่คือน้ำปรุงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีทำกันเลยนั้นเพื่อนเนาะ ว่าเราจะออก มาหน้าตาเป็นยังไงเนาะการทำไก่อบวุ้นเส้นนะพี่สิริก็ไม่เคยทำไก่อบวุ้นเส้น นะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อน อันนี้เป็นน้ำของ น้ำซอสที่พี่สิริเตรียมเอาไว้เนาะพี่สิริก็จะใส่ สามเกลอลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่สามเกลอลงไป คลุกๆแบบนี้นะจ๊ะ คลุกแบบนี้ เข้มข้นมาก อ่ะ อันนี้พี่สิริไม่มีขิงนะเพื่อนๆนะไม่มี เพราะว่ามันเป็นเมนูเร่งด่วนเนาะ อันนี้ก็ เป็นน้ำเห็ดหอมเนาะพี่สิริก็จะเติมน้ำลงไป จะเติมนิดอีกนิดนึงอ่ะ เป็นน้ำเห็ดหอมที่พี่สิริแช่เห็ดหอมเอาไว้เราก็ไม่ทิ้งนะ เราก็เอามาปรุง ปรุงรสเพื่อให้ความหอม เพื่อให้ความหอมกับ วุ้นเส้น อ่ะประมาณนี้เนาะเพื่อนเนี่ย เราก็มิกกันไปประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ไปลงกระทะเลยนะจ๊ะ ไปจ้ะ เราตั้งกระทะเอาไว้ก่อนเนาะเพื่อนเนาะ พอกระทะร้อนแล้วเราก็ จะใส่ ใส่เครื่องปรุงเนี้ย ที่น้ำซอสนะ ลงไปครึ่งหนึ่งประมาณนี้ ใส่น้ำซอสลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง ร้อน กระทะร้อน น้ำซอสเดือดแล้วนะ เราจะพี่สีไม่มี หมูสามชั้นเนาะ ก็ใช้หนังไก่ จะได้มีความมันนิดนึง ใช้หนังไก่นะจ๊ะ เพราะว่าไก่เนื้อน่องมันจะมี มันจะมี ช่วงหนังเนาะ จะได้เป็นความมันแล้วก็ใส่ไก่ลงไป นี่ เอาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะเพื่อนๆนะ โอ้ เราก็จะใส่ เห็ดหอมลงไปนิดหน่อยก่อน เพื่อให้ความหอมอ่ะ ใส่ลงไปเพื่อความหอม ใส่น้ำลงไปนิดนึง โอเค อันนี้เราต้องรอให้ไก่สุกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงวุ้นเส้น เราจะมาปรุงวุ้นเส้นกับน้ำ กับน้ำซอสที่ พี่สีเตรียมเอาไว้นะ ก็ผสมลงไปกับน้ำเห็ดเนาะ น้ำของ เห็ดนะ ที่พี่สีเอาไปแช่เห็ด แล้วก็มาผสมกับเครื่องปรุงในนี้เลยนะคะ แล้วก็ เราก็จะมาดูว่าเราจะใช้ วุ้นเส้น ประมาณเท่าไหร่เนาะ เราก็จะเอาวุ้นเส้นใส่ลงไปในน้ำนี้เลย โอเค พี่สีก็ใช้มันทั้งหมดนี้แหละนะ โอเค ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ ไก่เราก็เริ่มเริ่มสุกแล้ว นี่ค่ะไก่เราเริ่มสุกแล้วน้องเพื่อน เราก็ จะใส่ ใส่ผัก ที่เราเตรียมเอาไว้นะ ใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไป นี่คือ สูตรของพี่ศิริเองนะ ไม่ได้ไปลอกเลียนใครมา เพราะว่าคงไม่มีใครทำเหมือนพี่ศิริเหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากจะทานแบบนี้ก็ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะทำได้ค่ะ อาหารเราประยุกต์ได้นะเพื่อนประยุกต์ทานเอาเองได้ เราอยากทานรสไหนก็ยุกประยุกต์เอา นี่ก็เป็น วุ้นเส้นใช่ไหมคะ แล้วก็ ใส่ลงไป นะ อันนี้เป็น เมนู ไดเอทได้นะคะเราก็กินแต่วุ้นเส้นกับไก่เราก็ไม่ต้องทานข้าวก็ได้ ใช่ไหมจ๊ะ นะคะวุ้นเส้นไม่ทำให้อ้วนเนาะแต่ว่าอิ่มได้เหมือนกัน เนี่ยก็ประมาณนี้ เราก็จะอบ ในกระทะนี่แหละ นะคะ ถ้าเราอยาก จะให้ มีความมันเล็กน้อย เราก็ จะจะเติมน้ำมันเนาะ พี่สิจะใช้น้ำมันนิดหน่อย ประมาณนี้ ก็โรยไปรอบๆ เดี๋ยวเราก็จะนำฝามาปิดไว้ จ้ะ พี่ศรีก็จะนำฝาปิดไว้แบบนี้ เราก็จะอบไปจนกว่าไก่เราจะสุกเนาะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะเพื่อนๆว่า ไก่อบวุ้นเส้นเราหน้าตาจะเป็นอย่างไร นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว อื ว้าว เส้นเหนียวนุ่มมาก ค่ะ ว้าว ดูสิคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ ไก่สุกแล้ว นะสุกลงไปแล้วไก่ อ๋อ ดีมากเลยดีมาก แล้วก็ หอมเห็ดหอมนะคะเพื่อนหอม พี่สิริขอชิมหน่อยนะจ๊ะ ถ้าหิวก็แวะมานะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะเนี่ย ก็จะชิมให้เพื่อนดูนะคะว่า จะอร่อยไหมนะจ๊ะ ถ้าหิวก็แวะมานะจ๊ะเสร็จแล้วนะคะไก่อบวุ้นเส้นของพี่สิริ อืม อร่อย อร่อยนะจ๊ะ อร่อยจริงๆเสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟ เราก็จะใส่ ต้นหอมผักชีจริงๆมันต้องเป็นขึ้นช่ายใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะใส่ ต้นหอมผักชีลงไป นะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะไก่อบวุ้นเส้นของพี่สิริก็สมบูรณ์ ปิดไฟนะจ๊ะ เพราะว่าผักจะได้ไม่เหี่ยวเนาะ เสร็จเรียบร้อย เมนู ไก่อบวุ้นเส้นพี่พี่สิริวันนี้ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ อบ ใครจะไปอบในกระทะไฟฟ้าก็ได้นะเพื่อนไก่อบเป็นชิ้นๆนะไปอบในกระทะไฟฟ้าก็ได้เนี่ยเห็นไหมคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่สิริก็ ไม่ไม่อยากใช้กระทะไฟฟ้า อยากใช้ กระทะอันนี้มากกว่าง่ายดี อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาลง หน้าคลิปแบบสวยๆยั่วๆให้เพื่อนๆอยากกินนะนะ จ๊ะเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับเมนูนี้ก็ถ้าใคร อยากจะกินแล้วก็เอาไปทำตามพี่สิริก็คิดว่าอร่อยนะเพราะว่าพี่สิริทานแล้วอร่อยนะคะอร่อยเราจะใช้ไก่ เป็นไก่ก็ได้ หรือจะใช้เป็นกระดูกหมูก็ได้นะคะ เพราะมันก็จะมีเอ่อเอ่อ เรียกว่าซี่โครงอบวุ้นเส้นเนาะซี่โครงหมูอบวุ้นเส้นเป็นอาหารเรานะก็อร่อยพี่สิริก็ เอามาแปลงเป็นไก่อบวุ้นเส้นก็อร่อยดีนะจ๊ะค่ะ นี่ค่ะสำหรับเมนูนี้ใครหิวก็แวะมานะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชม เมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะจ๊ะ ไปเลยนะจ๊ะหิวค่ะ น่าทานมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะ โอ้โห อร่อยอร่อยเลยนะคะ ใครมีข้าวร้อนๆก็มาเลยจ้ะ มาเลยนะจ๊ะ